เศรษฐกิจไทยยุคโควิดโอมิครอนได้ก้าวผ่านช่วงวิกฤตเลวร้ายที่สุดมาแล้วหรือยัง และถ้าจะประเมินสถานการณ์ทางเศรษฐกิจในช่วงนี้ ให้เป็นเหมือนรูปตัวอักษรภาษาอังกฤษ จะเป็นตัวอักษรอะไร จะเป็นรูปตัว I คือกำลังดิ่งเหว หรือเป็นรูปตัว V ปักหัวลงแล้วก็พุ่งทะยานขึ้น หรือจะเป็น W ลงลงขึ้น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 ลงลง แต่สำหรับประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคนใหม่ กลับมองว่าเศรษฐกิจไทยในช่วงนี้เป็นเหมือนรูปตัว K เพราะเหตุใดต้องไปคุยกับคุณเกรียงไกรเทียนนุกูล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยครับ
คือขณะนี้นะครับผมคิดว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ย คงไม่ได้เป็น U shape หรือ V shape ขณะนี้นะครับผมมองว่ามันเป็น K shape ความหมายคือว่าในวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ทุกอุตสาหกรรมหรือทุกกิจการเนี่ยได้รับผลกระทบในเชิงลบหมด ยกตัวอย่างเช่นเราเจอวิกฤตเรื่องของ Digital Transformation มันส่งผลให้เกิดกระแสที่เรียกว่า disruption ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นอุตสาหกรรมหรือบริษัทที่มีอายุยาวเป็นร้อยปี หรือท่านมีความแข็งแกร่งประการใด ก็ไม่โดน ที่จะยกเว้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเวลานั้นเนี่ยเรามีหลายอุตสาหกรรม
ครับ
ของโลกนะครับที่ก็ได้รับผลกระทบ อุตสาหกรรมที่โดนหนักๆเลยคือจะเป็นอุตสาหกรรมสื่อ
และเนรนาดกันเลยฮะโดนออนไลน์กวาดทีเดียวนะฮะ
นะฮะรับไปเต็มๆเลยครับ ใช่ครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าคนไม่อ่านหนังสือ แต่พฤติกรรมของการอ่านหนังสือเนี่ยเปลี่ยนจากการอ่านจากบนกระดาษที่เคยอ่านกันมาเป็นร้อยร้อยปีเนี่ย เปลี่ยนมาอ่านบนจอ จากการสำรวจพบว่าพฤติกรรมของคนเนี่ยอ่านและเสพมากกว่าเก่านะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่มีเฉพาะภาพนิ่ง แต่เป็นภาพทั้งวิดีโอคลิปเคลื่อนไหวได้
โอ้มันจูงใจมากกว่านะเออ
ใช่ครับครับแล้วก็สามารถที่อ่านเสร็จส่งต่อให้คนอื่นอ่านต่อได้อีกด้วย
เออ
นะครับ แล้วก็ยังมี interact ได้หมายความว่าสามารถวิจารณ์
เออ
นะฮะหรือว่าแสดงความคิดเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลังจากที่ Digital Disruption ผ่านไปไม่นานเนี่ยเกิดคนรุ่นใหม่ที่ทำธุรกิจใหม่ๆ ที่เรียกว่า Startup สมัยก่อนเวลาเราจะไปซื้อของเราต้องไปช้อปปิ้งตามห้าง แต่วันนี้ดูนะครับว่าเด็กรุ่นใหม่สามารถทำแพลตฟอร์มที่เราไม่ต้องเดินทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการที่สร้างคนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือแนวทางที่หนึ่งแนวทางที่สองเมื่อเกิดปัญหาเรื่อง trade war เกิดปัญหาเรื่องโควิดโควิดเนี่ยเมื่อโลกหยุดหลายอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบ เช่น ภาคท่องเที่ยว แต่ในทางเดียวกันเนี่ยเราเห็นว่าอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องทางด้านดิจิตัลทุกประเภทเนี่ย โตมหาศาลเลย
อืม
ชิ้นส่วนไม่เป็นเป็น hard disk drive
อุปกรณ์ต่างๆที่ไปทำเครื่องมือต่างๆนี่นะ
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะทั้งหลายเนี่ยโตมาก
อ๋อ
เพราะว่าเวลาคนที่เมื่อเกิดการล็อกดาวน์ทุกคนต้อง work from home นักเรียนก็ปิดเรียนต้อง study from home แม้กระทั่ง
โอ้
food delivery โตมหาศาลเลย
เกิดเศรษฐีใหม่เยอะเลยนะครับอ๋อ
บริษัทใช่ครับ บริษัทโลจิสติก นะฮะรับส่งของไม่ว่า
อ๋อ
Grab Bike อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมหาศาลมันเกิดอุตสาหกรรมใหม่ แล้วอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์เนี่ยปรากฏว่าในช่วงโควิดเนี่ยอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์โตขึ้นมาเป็นหลายๆเท่า ผู้ที่ทำสิ่งพิมพ์เนี่ยมาทำบรรจุภัณฑ์เนี่ยตอนนี้กลับรวยขึ้นมากเลย เพราะว่า
อ๋อ
ด้วยพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปทางสินค้าออนไลน์เนี่ย
ครับ
food delivery นี้ใช้บรรจุภัณฑ์ท่วมเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ได้ก็คือเป็น K ขึ้นขาขึ้น
คนที่ปรับตัวได้มีนวัตกรรมใหม่ๆโดยเฉพาะออนไลน์
ใช่ใช่ ใช่ครับ
คนดิ่งลงนะฮะ
ก็คือคนที่ปรับตัวไม่ได้
โอ
นะครับ ก็ได้รับผลกระทบ
้
เกี่ยวกับเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครน วันนี้เราจะเห็นภาวะเงินเฟ้อ ที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
ทั่วโลกโดยเฉพาะค่าพลังงานและก็ค่าอาหาร
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนนะครับว่าขณะนี้มันไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่ได้รับผล ผลกระทบไปทั่วโลก นะครับแต่ว่าที่แย่กว่านั้นเนี่ยก็คือเรื่องของการขาดแคลนอาหาร
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นห่วงครับว่าไตรมาสสามเนี่ยและไตรมาสสี่ของปีนี้เนี่ยอาจจะเกิดภาวะการขาดแคลนอาหาร ไปหลายๆประเทศหลายๆทวีป ตอนนี้หนึ่งการส่งออกปุ๋ยเคมีเนี่ยลดออกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองนะครับยูเครนเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของยุโรป
โอ
วันนี้เนี่ยคนอพยพออกจากยูเครนอันเนื่องจากสงคราม
้ ครับ
คนทิ้งบ้านเรือนไม่มีคนทำงานเนี่ยแต่ทางประเทศไทยครับหลายอุตสาหกรรมเนี่ยการส่งออกอาจจะได้รับผลกระทบจากภาวะเงินเฟ้อแต่ว่าส่งอานิสงส์ทางบวกให้กับอุตสาหกรรมส่งออกอาหารของประเทศไทย ผมได้คุยกับท่านประธานกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารครับเขาบอกว่าเป็นปีทองของประเทศไทยทางด้านอาหาร เพราะว่าเราเป็นครัวของโลก วันนี้ออเดอร์หลั่งไหลจากทั่วทุกมุมโลกรวมโดยเฉพาะยุโรปเนี่ย มาซื้อสินค้าไทยเนี่ยทุกราคาครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการอธิบายตัวเศรษฐกิจของเรา
อ๋อ
ว่าเป็น K-shape ตัว K ตัวด้านนี้ที่ขึ้นไปเนี่ยนี่คืออุตสาหกรรมที่มีโอกาสและโตได้มากในสถานการณ์ที่อย่างนี้
อ๋อ อ๋อ ครับ
แต่ในขณะที่อุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมที่ไปไม่ต่อไม่ไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับตัวที่รวดเร็วการที่จะ transform ตัวเอง บางครั้งเนี่ยเราโดนอุตสาหกรรมอื่น อย่างเทคโนโลยีมา disrupt อุตสาหกรรมเรา
อ่า
แต่ที่สำคัญนะฮะเราต้อง disrupt ตัวเอง